โอ้ยดอกงามงาม
หลายดอกอยู่เนาะ โอ้ย นี่จ้ะ
ครับโอ้แดงงาม
สีเหลืองสีแดงจ้ะมื้อนี้
หลายดอกเนาะ
จ้านี่วุ้ย
ครับ โอ้เจอมันปู
นี่โอ้ยเจอแล้วจ้ะ
ตรงนี้ดอกงามๆเลยเนาะ
นี่อุ้ยขาอ้วนคักแต่เนี่ย
เจออีกแล้ว
เจอจุ่มจุ่มอุ้ย
งามงามโอ้ ยอืมเป็นก่อเลยครับ
อันนี้เป็นก่อเลย จ้านี่ โอ้ย โอ้ยแกงแสบแกง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ วันนี้มาปะกันวันที่ห้าครับเดือนกรกฎาคมปีหกเจ็ด
จ้า
วันนี้เราจะมา ดูเห็ดตะไคร้เห็ดเนาะเห็ดเห็ดก่อแดงครับ
จ้าหลังจากฝนตกเว้นไปมือเนาะจ้าเนาะ
ครับผม
ว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังสิเกิดแน่บ่
เรารุ่นรอชมกันไป
ฝนตกแห้งๆจ้ะเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับผม ครับ
จ้ะไปลุ้นไปส้มน้ำตาแหน่บ่ใส่จ้า
ครับพิกัดป่าอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ อืมกะจีเห็ดตะไคร้ครับ
จ้ะ
อืม
สองดอกแดงแหกหมานกันเนาะ
ครับ
หมานมันหมาน
จีกำลังน้อยอยู่เนาะ
จ้า นะดอกหน่อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
กำลังสิเกิดบ่หูบ่ใช่ ปิดไว้ก่อน นี่จ้ะ
เคลียร์ไม่ไปโดนสิเบิร์นเนาะ
ใบใหม่มันหนาบ่เคลียร์กับบ่ได้เนาะจ้ะ
ยังเจาะขามันล่มง่ายครับ
มื้อนี้คือมีแต่จุ่มหน่อยๆ นี่นี่ดอกหน่อย
นี่ครับ
จ้ะเนี่ย ดอกน้อยดอกน้อยอยู่นี่
น้อยเนาะ เก็บไว้ก่อนครับ ดอกครับ
เจอเห็ดผึ้ง
ครึ่ง
ผึ้งขาขนนะจ๊ะ มีดอกเดียว
ครับ
นี่จ้ะ
อืม
เริ่มเห็นแล้ว
จี
เห็ดผึ้งเขา ไงจ้ะแต่ดอกหน่อยแมงกินพุ่นละเนาะ
ปะนะครับ
นี่จ้ะ
อืมพึ่ง
ผึ้งขาขนนะจ๊ะเนาะเริ่มจะมาเห็นแล้วนี่ แมงแย่งกินกับพ่อ
<laughs> อ่ามาละมาละ
เริ่มเจอไปเรื่อยๆแล้วจ้ะ
ครับ
จอบทุกมือได้ละบ่บัดนี้
ครับผม อืมอ้วนๆเนาะ
มืออื่นมือฮื้อเฮ็ดผึ้งเขาขาขนโป่งแท้เนาะ
อืมออกคนเนี่ย
เฮ็ดผึ้งเขาหยังนะเขาแป้ง
ครับ
นี่ออกล่าจ้ะ
ลาเหลาเนาะ
ตรงมันตรงมักเป็นล่าเนาะเฮ็ดเนาะ
ครับ นี่ได้ก่อน
เขานี่เขาออกอุ้ยนี่ เขียว
<laughs>
อืมจะเป็นก้อเลย
อืม
เคลียร์หลุม เสื้อขาวยังเต็มอยู่เนาะ
ครับ ครับ อ๋อ จุ่ม
ก็หวังว่าจะพอได้หลายเนาะจ้ะย่างหาหมู่บ้านมาท่านโพบ่หูเนาะ
ครับ
ทางหมองเพิ่นกระดองน้อยหน่อยเด้อจ้ะแม่งกิน
ก่อแดงครับ
โอ้กำลังบานใหม่ๆ
อืม
โอ้ยขา
ครับ อืม
ก็เริ่มเห็นแล้วจ้ะบัดนี้เอ้า เป็นจะได้เนาะมื้อนี้
อืม
<laughs> นี่เห็ดผึ้งเขาหัวหยองนะจ้ะ
ครับ เป็นดอกไม้ อืม
กินเขา ยังบ่หลายนะจ๊ะเนาะ
ครับกำลังจะเริ่ม
กำลังจะเหลือ <laughs> บ่ใช่วะ
ครับครับ
โดนอีกขาใหญ่ๆ
กำลังงามที่นอนเกิด
อบเอาแดดเนี่ยจังหน่อยมื้อนี้เนาะฝนก็เปียกจะออกหลาย
ครับ
อีกดอกนึงจ้ะ กำลังงามๆเลยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ยเสียดายนะจ๊ะ เริ่มเฒ่าก็มี
น้องออกใหม่ก็มีครับ
นี่ออกจะได้เห็ดนี่ อันนี้เพิ่นลากออกแต่มือใด
อ๋อ
นี่ซ้ำนี่กำลังงามเนาะจ้ะ แกงหวานเนาะจ้ะเห็ดผึ้งข้าวขาขน
ดอกเดียวครับ
อันนี้พ่อบ้านนะจ๊ะ ผึ้งเขาหัวหยองหน่อย
ครับ
ดอกยังน้อยอยู่เนาะ
อืม
นี่เบิ่งจ้ะเนี่ยขาขึ้นมาหอยพีลาลาเพิ่น เห็นบ่
เอา ครับ
จุ่มงามค่ะเนาะค่ะเนาะ
อืมขาอ่อนครับ
นี่
บาน
นี่ในบ้านนะ
บานงาม ครับ ดอกครับ
หลักบานแล้วโอ้นี่เน่าไปละหมูเพิ่นโอ้แม่ก็จะกินขาหมดแล้วจ้ะ
อืมปลาเห็ดขมิ้นแล้วครับ
นี่จ้ะ
ครับ อืม
ออกมาใหม่ๆเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ใหญ่มากๆ
กำลังงามครับ ปุ่นดอกนี้
เดี๋ยวเราจะไปปลาเห็ดขมิ้นกันเบาๆใส่
ครับ
ไปเมืองเนาะ
ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
ไหนๆก็มาละ
ครับ
นี่จ้ะโอ้ย้
โอ
ขาใหญ่แห้ง
ครับ ขมิ้นครับ อืม กำลังดีงามอยู่ครับเนาะ ดอกเดียวเนาะ
จ้ะ
ครับ ถามผลครับ ดอกมันครับ เห็ดก่อแดงนะครับ
อุ้ย เจอเห็ดก่อแดงแล้วจ้ะแม่นสิออกอีกบ่จ้ะนี่ฮะ
ครับหาไปเรื่อยๆครับเนาะ
มามา รอใช่มามาเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย
เห็นแล้ว
ก่อแดงก่อแดง
พูนอีกพูนอีกพูนอีกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บอีกก่อน
โอ้ คุณครับ โอ้ย
เดี๋ยวไปไป
ออก ครับ
นี่นี่จ้ะ ไป
ออกห่างๆเนาะ
หมานหมานอยู่จ้ะ
กำลังเติม ครับ
เห็นหลายดอกอยู่เนาะ
โอ้ยดอกงามๆ
โอ้ย นี่จ้ะสาวน้อยหมวกแดงเนาะ
ครับ ครับ
ไป
นี่ โอ้ยกำลังเป็นจูมเนาะ
กำลังจุ่มงามๆเลยจ้ะเนาะ
ครับ โอ้
นี่
ครับ
นี่ดอกหน่อยเพิ่น
เล็กน้อยครับ
เอาอันนี้
เล็กน้อยนะ
ไปกันนะจ้ะหน่อยเพิ่น
อันนี้นี่ซ้ำงามครับนี่
มามามา
โอ้ มาปะหลายดอกเนาะ
อุ้ย จ้านี่อุ้ย
ครับ โอ้
นี่
สวยสวย
แม่งจะกินเลย
ครับ
ไปกินเลย
โอ้ย สีแบบนี้ครับ
อุ้ยทั้งบ้านทั้งที่จ้ะนี่
ครับ
นี่แค่คู
อืม โอ้
มาแล้วมาแล้ว
อืม
ฝนตกให้สิออกหลายอยู่ดอกเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ
จ้ะ
ตางามมาแล้วครับ
<laughs> สีเหลืองสีแดงแน่นอนมื้อนี้หลากหลายสีจ้ะ
นี่ ครับ
อืม
อุ๊อันนี้บานครับ ได้มาได้หัวเนอะ
โอ้ยบ้านนี่เป็นล่าละจ้ะใบเชื่อเพิ่นให้เนาะ
ครับ ลาเนาะ
นี่มันเป็นล่าจ้ะเนาะ
ครับ ฝนตกใส่ ขึ้นลาครับ
จ้ะนี่
อืม
อุ้ยงามงามหมานหมาน
หวานนะครับ โอ้ยเป็นมันปู
โอ้ยจะได้ดอกหน่อยอยู่แล้วจ้ะเนาะ
ครับ
แต่ก็เก็บมันใหญ่เพิ่นเน่ากัน
ไปเห็ดผึ้งครับ
เฮ็ดพึ่งนี่ต้องถ้าเก็บบ่ทันมันจะเป็นล่าเลยจ้ะ
ครับ ดอกมันหมกเนาะดอกงามเนาะ
จ้ะ
ดอกนี้จำเป็นใหญ่ครับ
เฮ็ดผึ้งเขาค่ะฝนพันหน่อย
พันใหญ่ก็มีแล้วเนาะอันนั้น
จ้ะบ้านบ้านหมองเลยเนาะ
ครับ
มันสิออกดอกไง ไงเนี่ยก็เป็นล่าแล้วจ้ะเนี่ย
ครับ ทั้งเหลืองทั้งแดงครับอันนี้
มีหลายชนิดเนาะวันนี้เนาะ
โอ้เป็นกอแล้วครับ
ปลาอีกก้อนหนึ่งจ้ะเนี่ย เป็นจะไดสิออกเป็นเงาเป็นก่อ
ครับ
สิออกจากหมู่บ้านนะจ๊ะเนาะ
โอ้ ยังดีอยู่ครับเนาะ
แกงได้อยู่
ครับ อืมออกหาครับ
ลองลองใส่
มันเป็นดอก <laughs> สีเหมือนใบไม้ครับ
มันต้องเอาแบบจี้ๆเนาะ
ครับ
เฮ็ดนี่มันต้อง ไล่เก็บให้ทันจ้ะ
อืม
นั่น เห็ดขมิ้นกำลังเป็นดอกหน่อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้มองจงไว้ได้จ้ะนี่
ครับ
คือมาใหญ่ฮะ <laughs> เก็บแล้วเนาะหลายมือคักจ้ะนี่
เก็บเลยครับ เดี๋ยวจะออกหาหรือว่ามันจะกินเนาะ
นี่จ้ะเพิ่นบ่ใหญ่ไปทางหน้าเลย จังมือแล้วเฮาบ่ได้มาสองมือแล้วเนาะ
ครับ
ดอกก็พอกินได้อยู่แล้วจ้ะนี่ จะได้เห็นแล้วบ่ใหญ่เนาะเห็ดนี่
ครับยังเฮ็ดดานเฮ็ดตะไคร้เนาะเห็นเริ่มไข่ใหญ่ครับ
จ้ะ
อืมเจอก่อแดงครับ
อืม เจอจ้ะมื้อนี้กำลังเป็นจีแล้วเนาะ
ครับ อืมจีไงครับ
นี่จีใหญ่จ้ะนี่โอ้ย
อืม
นะ
ครับ
เจอหนึ่งโอ้ยดอกหน่อยแท้ โอ้ยขาสิขึ้นหน้าจ้ะนี่
ครับ
มื้อนี้เจอเห็ดผึ้งชนิดเดียว
ครับ
หลายกว่าเนาะ นี่แต่เห็นว่าขาสิขึ้นล่าละ เอาบ่ได้เอาได้แต่ดอก เจอหลังเลยเห็ดดินก็สิออกบ่บัดนี้ฮะ อันนี้เป็นกอเลย
เป็นก่อเลยครับ
จ้ะ โอ้งามขนาด
ฮัก
<laughs> หักอันนี้เป็นบ่ขึ้นมานะหมู
ครับ
นี่ดอกหน่อยมันจ้ะนี่เอาดอกไง โอ้ยแกงแสบแกงหวานเห็นไหมจ๊ะนี่
ครับ เดี๋ยวก่อน
นี่บ่ได้ดอกเป็นล่า อีกดอกนึง
เชิงเห็ดขวก <laughs> ขวกโทนครับ โทนแต่ดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
ครับผมอืม
จอบจนมาออกบ่เฮ็ดผึ่งมาดิ
ครับ
<laughs> เป็นก่อให้จ้ะเนี่ย
อืมงาม นี่ก่อครับ
สามดอกกันเด้ ดอกหน่อยไว้อยู่ข้างล่าง โอ้ย
ตะไคร้ดอกเดียวครับ
มื้อนี้เฮ็ดตะไคร้ออกดอกเดียวนะจ๊ะ พ่นนี่
เจอเห็ดผึ้งครับ
อยู่ใต้ใบตองแล้วก็จะเกือบอันนี้เนาะจ้ะเนาะ ดอกหาย แม่งกะลูกิน
ครับ ครับ
สะอ่อนแต่เป็นเป็นกอเป็นกอนี่นะจ๊ะมึง นะ
อืมงาม จีครับ หอมนี่ออกดอกเดียวครับ
<laughs> มาเงาบ่ออกดอกเดียวจ้ะนี่
อ้าวเจอมันปู
โอ้ยเจอแล้วจ้ะ
ขมิ้นดอกงามเลยเนาะ
นี่อุ้ยขาอ้วนคักจ้ะเนี่ย
ครับ อืม
ออกเป็นจุ่มสิแค่นี้เนาะ
ครับ
เจอหลายชนิดเด้อจ้ามื้อนี้
ครับ เห็ดรวมครับ
ทั้งแดง <laughs> เห็ดรวมๆเนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่าให้ไหลพอเห็ดผึ่ง
เห็ดผึ้งไหลครับ กำลังออกดอกน้อยๆอยู่ เห็ดผึ้งครับ พุ่นน้ำดอกเนาะ โอ้ยตับเลยขอแนบไป
ออกห่างๆแต่มีให้เก็บเรื่อยๆเนาะ
ครับ ก็จะขึ้นมาเนาะ ขาอ่อน
<laughs> กว่าจะขึ้นมาหอดดอยมันจะ
ครับ
ใบใหม่ถมเพิ่นหลายเนาะจ้ะ
อืม พุ่น
งามหมดทุกดอกอันนี้
ตาออกมาแล้ว เจออีกแล้ว
เจอจุ่มๆอุ้ยจ้ะ
อย่างนี้ครับโอ้ ย จีมัน
ที่หน่อยกับแมงทบอยู่ โอ้ยอันนี้บานหมด
มันแข็งอยู่ครับ
บานแข็งเลยนะจ๊ะ
อืม ดู
ดอกงามเนาะ
ครับ เดี๋ยวครับ อืมขมิ้นหนึ่งดอกครับ ขมิ้นครับ อืม ขมิ้นสีงาม ขมิ้น <laughs> นั่นแหละ
ขมิ้นเพิ่นว่าเก็บไว้ขมิ้นละกังวะ
<laughs> อืม ตัวสีเหลืองครับ ครับ
โอ้ย
ฝนตกมาแล้วครับ
ฝนตกอีกและจ้ะอยู่บนดอยเท่าใดเนาะโอ้ยนี่บ่
โอ้
โอ้ย
โอ้คุณคุณครับโอ้
นี่ โอ้บุญบุญอีกแล้ว
โอ้ย โอ
นี่จ้ะ
้ โอ้หมานหมานหมาน
ออกหอมละ
โอ้ขายังไงครับ
นี่จ้ะ โอ้ย
ครับ ฝนก็ตกเนาะ
ฝนก็บ่เป็นใจจังหมือ
อืม ครับ
กลับเมื่อก่อนไกลตกกับบัวเนาะ
ครับโอ
โอ้้ยจังเนาะ มันอยู่ไต่ใบใหม่เนาะแต่มันแนมหยากเนาะ
ครับ โอ้ขา
ขาคือสิหวานคักอันนี้ นี่
แข็งครับ
นี่กี่ดอก
หันดอกเดียวอยู่ครับ อืม
อืม
โอ้ ครับ
ขาตัวนี้
โอ้ยงามครับ
อืม
นี่ครับ อ้าว นี่ครับ
อุ้ยเจะเมืองป้าดอ้วนข้นาด
กำลังออกใหม่ๆโอ ครับ ถือน้อยถือน้อย
เฮ็ดเขามีนี่ย่างไปสามหมู่ออกมาอีกแล้วจ้ะเนี่ย
ครับ
เฮ็ดมันปูนี่นะ
ครับ เอาผมเจอให้พึ่งเข้าครับ
อืมน่าจะเนี่ย จะได้จังมาขออัน
ครับ โอ้กำลังออก
มามึงมามึง
ดอกงามๆเนาะ
นี่จ้ะ มาออกแล้วอ่ะ ดอกหน่อยก็มี อืมจ้ะมึง นี่ค่ะ
ขึ้นท้อง
<laughs> มื้อนี้ได้เก็บเห็ดโอ้ยหลายชนิดแห้งด้วยจ้ะวันนี้ถึงเขาก็ได้เก็บ
ครับ
นี่นะนี่นะ แต่ว่ายังออกบ่หลายด้วยจ้ะนี่ดอกหน่อยยังมีหลายอยู่
ครับ
อู้หอมบนอีก
ครับ
บนมีกี่ดอก สองดอก ยามได้สิออกเป็นก่อเนาะ โอ้ยจะย่ำ ดอกกำลังงาม
เสือจีให้ตัวแดงครับ
โอ้เสือมามืออื่นอาจจะเห็นน้องมันอยู่ใต้ใบใหม่จ้ะเนี่ย
ครับ
เห็นโฮมละสองดอก
อืม
อุ้ยอันนี้ไงล่ะจ้ะเนี่ย
ครับ
มืออื่นสิบ้านเปิงเคิงแล้วนี่
โอ้ ตอนกำลังงาม
เนี่ยเป็นของจริง
สีครับ ขึ้นแดงเอาเลย
<laughs>
<laughs> ขึ้นสีเอาเลยครับขึ้นน้ำดอง
นี่จ้ะอู้งามค่ะ
อืม ปะเห็ดกอแดงครับ
ฝนตกก็
มีดอกเดียวเนาะ
จ้ะฝนตกก็ดีอยู่ฝ่าบ่หองเนาะจ้ะ
ครับ
บ่เป็นตาย้าน ฝนตกพออันนี้เนาะบ่แห้ง
ฝนเริ่มตกหนักมาแล้วครับ จะลงไปป่าแล้วเนาะ ลงจากป่าไปแล้วครับ ฝนตกหนักทุกมือครับเนาะ โอ้ยฝนตกหนักขนาดครับเนาะ
ฝนตกแห้งไรลงได้ล่ะ
<laughs> นึกว่ามันจะตกแบบหนักแล้วเนาะแต่ที่ก็จะหยุดแล้วครับตกหนักมากๆครับ
ไปเนาะ
ครับผม ลงไปดอยแล้วครับ อ่าไปเมียนกันนะ
ยางลงดอยเนาะจ้ะ
ครับ
ยังขัวอยู่
ครับ โอ้ฝนซ้ำตกหนักวันนี้เนาะ วันก่อนก็ตกหนักครับ
ได้แต่ดอกจ้ะอันนี้
เห็ดมันปูครับ
โอ้ยลงมาหอตีนดอยฝนหยุดพอดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวหาตามนี่ก่อนเนาะบัดนี้ค่อยเมื่อ ฝนเศร้าแล้ว ออกไหม <laughs> เจอแล้ว
<laughs> นี่สี
อุ้ยแต่งาม
วันนี้เจอหลายดอกเนาะ
โอ้มันนี่พอหลายด้อก
โอ เดี๋ยวขอจับภาพแป๊บนึงก่อนนะ
<laughs> บกำหาได้นี่เนาะ
ครับเอาเลยครับ โอ้แดงงาม
สีเหลืองสีแดงจ้ะมือนี้เนี่ย
อืม
อือ
สปะเฮ็ดเราเนี่ย
<laughs> เจ็บผึ่งเขาคือมาดอกหน่อยค่ะแต่จันก็ เขาหน่อย หน่อยเห็นแล้วบ่ใหญ่จ้ะลองมึงเนาะ
อ๋อนี่ก็ออกสามรอบแล้วเนาะ
<laughs> อ๋ออยู่หมองเดียวๆนี่จ้ะนี่ เก็บจักหลอบละสามหลอบละ
ครับ โอ้
เหลือง
แบบสีสันครับ
เหลืองเหลืองแดงแดง
โอ้ก็แดง
พออีกสองดอกแล้วจ้ะ
บานงามอยู่ครับ บานงามงามอยู่
อืม สองดอก
กล่องให้พึ่งครับ
เห็ดผึ้งเขาเนาะจ้ะเนาะ เขาทิมก็มี
เข้าพึ่งก็มี
จุ่มก็มี
ลงจากดอยมาแล้วเนาะอันนี้ฝนตกครับเพื่อนละหมดละ
จ้า
ฝนหยุดตกละ
ลงมากะ ทางกลับบ้านนะเนาะจ้ะบัดนี้
ครับผม
หอดรถแล้ว
ครับ
ก็ไม้ก็เอามือนี้ <laughs> จ้ามือนี้
หมานอยู่ครับ <laughs> ครับ มาคุ้มค่าอยู่ครับ
สีแดงสีเหลืองเนาะจ้ะคูณสอง
ครับ
<laughs> เป็นมานำกันแล้ว
ไปชมใกล้ๆครับเนาะ
จ้า
สีแดงเริ่มมาหลายแล้วครับ ครับผม
จ้า
นี่สีเหลือง
บัดนี้ก็สีนี้ก็เริ่มเห็นแล้วเนาะ
ครับ ครับ ทั้งลุ่มทั้งพื้นเพิ่นเป็นเห็ดเพิ่งเนาะแต่นั้น
จ้าข้างล่างเป็นเห็ดผึ่งหลายเนาะจ้ะ
เห็ดเพิ่ง เห็ดตะไคร้ของครับ
เห็ดตะไคร้จังน้อย
เห็ดดินเห็ดรวมครับผม
รวมหลายเห็ดมื้อนี้เนาะจ้ะ
ครับ
หมานถือว่าหมานอยู่ฝนตกมากก็เริ่มออกมาละ
ครับ ครับ
จ้า
วันนี้ก็ลาปีแล้วน้องปิ๊กบ้านคอนเนอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่รับชมกันมาตลอดจนถึงจบเนาะจบคลิปครับ
จ้า
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า